Behind The Lens อีกแล้วนะครับ วันนี้เราเนี่ยมารีวิว Shin Godzilla นะครับเวอร์ชัน Frozen นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นร่างของเจ้า Godzilla Shin ที่ถูกแช่ด้วยน้ำยานะครับ ตามในหนัง ซึ่ง X-Plus ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเปิดขายแบบ worldwide นะครับ ก็จากที่ผมทราบมาเนี่ยเขาเป็นการขาย P-Bandai นะครับ ก็คือเปิดจองเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะหาชมได้ยากผมไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าคนอาจจะไม่นิยมหรือว่าอาจจะหาตามยากอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาแล้ว X-Plus Shin Godzilla Version Frozen นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าด้านในกล่องแล้วก็สี แล้วก็รวมถึงการเปรียบเทียบนะครับของ Shin Godzilla ระหว่างเวอร์ชันตัวสีแดง แล้วก็ Awaken สีม่วงในไซส์ ยี่สิบห้า เซนนะครับ มาดูกันว่าจะมีความแตกต่างแล้วก็ความสวยงามแตกต่างกันยังไงนะครับ ในของสามรูปแบบนี้ครับ ไปชมกันเลย นี่นะครับจุดแรกเลยเดี๋ยวเราก็ต้องแกะจากด้านข้าง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้ใช้ตัวคัตเตอร์นะครับ กรีดตรงสติกเกอร์นี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถแกะออกมาแบบนี้ กระดาษมันแข็งมากครับ นี่ครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นถาดใสแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพลาสติกกันนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ชิ้นนะครับ เท่าที่เราเห็นจากในภาพนะครับ ก็คือเป็นตัวหางนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัว body นะฮะ โอเค นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อระวังนะครับ ตรงส่วนเราจะมีลวดรัดอยู่แบบนี้ เราต้องใช้ความใจเย็นในการค่อยๆคลายลวดมันออกมานะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดความเสียหายต่อตัว Godzilla ของเราได้ นี่ครับ ลวดก็จะเป็นการตึงแบบนี้อยู่ เราก็ต้องค่อยๆนะฮะ แกะมันออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เราได้มาอย่างเหลือเชื่อฮะ หลังจากเราคลายตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาคลายตรงนี้ด้วยใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าใครชอบตัว Shin Godzilla เนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสามารถหาได้นะครับ ก็มีไว้ก็ครบคอลเลกชันดีนะครับ เป็น หนึ่งในสามตัวของไซส์ ยี่สิบห้า เซนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวไซส์ สามสิบ เซนเนี่ย ตอนนี้จะมีเวอร์ชันของอาจารย์ยูจิซาไกนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็ ราคาไปดาวอังคารแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แต่หวังรอนะครับ ตัวเวอร์ชั่นสีม่วง Awaken ที่เป็น สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ที่อาจารย์ยูกิสาไกเนี่ยเขาจะรอลุ้นว่าเขาจะทำหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีตัวงานจากค่าย Omega Beast นะครับ สีม่วงไซส์ใหญ่เลยครับ น่าจะเทียบไซส์เท่ากับ X-Plus ของ Gigantic นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอชมกันว่าเขาเนี่ยได้ปรับแก้ detail ต่างๆที่เคยอาจจะคิดว่าหลายๆคนมีคอมเมนต์ในตัวแรกที่ออกมาในเวอร์ชันสีม่วงนะครับ รอดูกันครับว่าเขาได้แก้ปัญหาตรงนั้นหรือเปล่า แล้วก็ ถ้ามันสวยเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราจะต้องไป ไปเก็บมันมาให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Gigantic ของ ไอตัว X-Plus เนี่ย ทั้งสามสีถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ราคาไปไกลกันหมดทุกตัวแล้วนะครับ รวมถึงไอตัวเจ้าไซส์ ยี่สิบห้า เซนนี่ก็ราคาไม่เบาเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังตาม ตัว Shin Godzilla นะครับของ X-Plus อยู่ ผม ใช้เวลาในการแกะลวดนานมาก ต้องขออภัย เพราะว่ากลัวสีมันจะถลอกนะครับ เนี่ย โอ้ มีลวดอีกครับ
A few inches later. A few moments later.
หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลานานมาก เพราะว่า เอ่อ มันมีลวดหลายจุดมากเหลือเกินนะครับ สำหรับในการแกะออกมาไม่ว่าจะเป็นล็อกส่วนคอนะครับ ส่วนขา ส่วนหางนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ออกมาแล้วเราก็จะมีออกมาเป็นสามชิ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวสีแดงแล้วก็สีม่วงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแค่สองชิ้น ซึ่งมันเลยทำให้กล่องของสองเวอร์ชันนั้นใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นกล่องที่ขนาดเล็กลงมา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบ่งหางออกเป็นสามท่อนหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่า ชิ้นส่วนของหางเนี่ย ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปใช้ไดร์เป่าผมในการเป่านะครับ แล้วก็ยัดหางเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ สามส่วนออกมาก็ค่อนข้างที่จะมีสีที่แตกต่างออกไปจากสีแดงแล้วก็สีม่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิด ทุกๆท่านเห็นนะครับ นี่ครับ รายละเอียดก็จะค่อนข้างที่จะเป็นอารมณ์ จากสายตาเนี่ยมันจะดูเทาๆเงินๆนะครับ เหมือนกับถูกฟรีซถูกแช่แข็งโดยน้ำยาทางเคมีนะฮะ ตามในหนังเลยนะครับ ดูจากส่วนหัวเนี่ย ของหัวหัวเวอร์ชันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวเวอร์ชันของสีแดงแล้วก็สีม่วงมาเปรียบเทียบให้ดูว่าหัวมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการเปรียบเทียบระหว่างหัวที่เป็น หัวที่เขา extra มาให้ของแพ็ค อาร์ ไอ ซี สีม่วงก่อนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบของหัวชิ้นนี้ก่อน มันก็จะเป็นแบบอ้าปากแล้วก็หุบปากนะครับของสองเวอร์ชัน ส่วน sculpture เนี่ยคิดว่าน่าจะคล้ายเคียงกันนะครับ แต่อันนี้จะให้เทียบการลงสีนะครับของสีฟันนะฮะ ของตัวหัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเทียบสีระหว่าง สีนี้ครับ สีแดง เวอร์ชันสีแดงนี้นะครับ หัวก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ใครที่ กำลังตัดสินใจว่าจะต้องมีชินก็อดซิลล่าสักหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะเทียบ สีม่วงแบบตอนที่กำลังจะปล่อยพลังให้ดูครับ อันนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าการอ้าปากก็ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้น สามหัวสี่หัวที่เราเปรียบเทียบกันมาให้ดู ก็มีความแตกต่างกันหมดเลยนะครับ นี่ครับเกล็ด ต่างๆ แต่ ท่าทางของ body เนี่ยรู้สึกจะเป็น body เดียวกันนะครับ ของทั้งสามเวอร์ชันเนี่ยเป็น body เดียวกัน แต่ว่าตัวเวอร์ชัน Frozen เนี่ยจะมีความต่างของตัวหางนะครับที่ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตั้งแต่หัวนะครับจรดตรงโคนหางเนี่ยรู้สึกจะเป็นชิ้นเดียวกัน มีการเปลี่ยนก็คือหัวทั้งสามเวอร์ชันนะครับที่แตกต่างกัน นี่ครับ สามเวอร์ชันนี้ แล้วก็จะมี หัวของสีม่วงที่เขาแถมมาพิเศษนะครับ อีกแบบหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อหางของตัวเวอร์ชัน Frozen นะครับ เพื่อให้ทุกท่านดูว่าจะเป็นยังไงครับ และนี่คือชิ้นส่วนหางนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อืม ผมว่าผมอาจจะต้องใช้กรรไกร นี่ครับ อื้อหือ มันเป็นหางที่ปั้นออกมาใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับสองตัวที่ผ่านมาที่ใช้หางแบบเดียวกันนะฮะ นี่ครับ การลงสีดีเทลต่างๆนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าหางในเวอร์ชันนี้อาจจะทำให้เราลดพื้นที่นะฮะของการวางบนตู้ได้ เพราะว่ามันน่าจะยกยกขึ้นมา เดี๋ยวเราจะลองต่อกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยฮะ และหลังจากที่เรานะครับได้ต่อหางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Shin Godzilla เวอร์ชัน Frozen ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งการต่อหางครั้งนี้ผมรู้สึกว่าเราเริ่มหลังจากเราต่อสองตัวที่ผ่านมาเราก็เริ่มมีทริคนะครับ ก็คือไม่ต้องเป่านานมากครับ แต่เป่าตรงตัวขอบยางที่มันค่อนข้างที่จะที่มันยื่นออกมาครับ ก็จะทำให้การยัดเข้าไปเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ สามเวอร์ชันนะครับออกมาในรูปแบบที่สวยงามจริงๆครับ แต่เราจะเห็นได้ว่าอย่างหางของเวอร์ชัน Frozen เนี่ยก็จะเป็นการยกขึ้นมา ซึ่งอาจจะช่วยประหยัดพื้นที่ออกมาได้มากกว่าสองตัวที่ผ่านมา เพราะว่าสองตัวนั้นนะครับหางจะยาวไปแล้วก็โค้งออกทางซ้ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการยกขึ้นมาแล้วก็โค้งออกทางขวา ซึ่งระยะหางเนี่ยมันอาจจะทำให้ประหยัดพื้นที่ในตู้สำหรับใครที่อยากวางในตู้นะครับ ส่วน การลงสีเนี่ยสามตัวก็แตกต่างกันชัดเจนครับ ดังนั้นถ้าเกิดใคร อยากจะเก็บแค่ตัวเดียวก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบสีแล้วก็ชอบเวอร์ชั่นไหนมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสเก็บได้ครบทั้งสามแบบ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ สวยงามครับ แล้วก็จากการรีวิวที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า Shin Godzilla เป็น เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบใน character ของเขานะครับ เพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะฮะ หลังจากที่ คือเหมือนเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนของคนญี่ปุ่นว่าหลังจากเราโดน พวก กัมมันตรังสีนะครับ จากสมัยสงครามโลกนะครับ ที่เมืองฮิโรชิมากับนางาซากินะครับ ก็เขาเป็นตัวแทนของความโหดร้ายนะครับ ของ ระเบิดปรมาณูนะครับ แล้วก็ได้ออกมาทำลายมนุษย์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ Shin Godzilla X Plus นะครับ ลองหาตามกันสะสมนะครับ ไปตำกันให้แหลกนะฮะสำหรับสามเวอร์ชันนี้ ใครที่มีอยู่แล้วก็ลองมาเสนอหรือว่าแสดงความคิดเห็นให้ดูได้นะครับ ว่าชอบตัวไหนกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้านะครับ เราจะรีวิว X-Plus หรือว่า เนก้า หรือ เอช เอส เอ็ม นะครับ ตัวไหนก็แล้วแต่ใน Monsterverse นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่ช่อง Behind The Lens ด้วยนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ